สวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel ครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับจุดที่เฮาใส่เชื้อนะครับ เชื้อเห็ดระโงกนะครับมื้อนี้ก็ รู้สึกว่าสิได้ผลนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเห็ดแป้งนะครับผม อันนี้เป็นเห็ดแป้งนะครับ นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับ นี่แหละครับเห็ดระโงกครับพี่น้องครับ เห็ดระโงกครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เห็ดระโงกครับ เฮาก็เห็นเกิดอยู่ประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวเฮาสิเก็บเอาเนาะ อ่า นี่นะครับพี่น้องครับ พอดีบ่ได้เอาอย่างมากเนาะครับเนาะ จุดที่ใส่เชื้อนะครับพี่น้อง โอ้ยเสียดายฮะ นี่ฮะมันมันสิเกิดนำรากฝอยของต้นไม้นะครับเนาะ มันสิเกาะเฮาสิเห็นรากฝอยเนาะครับ นี่นะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งอีกต่อไปครับพี่น้องครับ นี่ครับดงเห็ดระโงกครับ นี่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็ดระโงกครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ เห็ดระโงกนะครับเห็ดระโงก จุดที่เคยใส่เชื้อเนาะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ พี่น้อง ครับพอดีครับ เดี๋ยวถามมาเบิ่งอีกนะครับพี่น้อง นั่นก็จะเป็นเห็ดแป้งเนาะครับเนาะ จุดนี้ก็ขึ้นบ่ค่อยนำบันไดนะครับก็ เป็นขั้นทดลองอยู่เดี๋ยวก็เอา เดี๋ยวเสียวน้ำเชื้อมาใส่อีกนะครับเพื่อเพิ่มเชื้อเนาะครับ อ่า นี่คือเป็นเห็ดระโงกนะครับเนาะ นี่เป็นเห็ดแป้งครับ เห็ดแป้งอันนี้ให้เขาเติมเชื้อเขา ครับ อ่ะนะครับนี่แหละครับเป็นจุดนะครับ นี่แหละครับก็เป็นจุดที่เอาเชื้อมาใส่เนาะครับเนาะ อ่ะยังไงก็ ขอบคุณละครับสำหรับการติดตามนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณอีก นะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังกำลังติดตามนะครับหรือติดตามอยู่นะก็ขอบคุณครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ครูกอล์ฟด้วยครับเด้อ นะครับถ้าสนใจเชื้อเห็ดจังใดก็ลองติดตามลองติดต่อมาเบิ่งนะครับทางไลน์ทาง ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวสิถิ่มไว้ให้ใต้คลิปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ